สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ Welcome to Siam Bayshore Resort Pattaya. We are sitting right now at the Bali Hai by the Sea. My name is Ben.
Yes.
I'm the general manager, and my colleague.
ครับ สวัสดีครับ พัดนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการนะครับ Director Operation ที่นี่นะครับผมที่ Siam Bayshore Pattaya รีสอร์ทนะครับ
We're glad to have our media friends here just to explain a little bit our situation. Our hotel is right now, well, doing quite well actually.
อืม
We are running about 88% and above. And thanks to the Pattaya City Council, they have actually did a lot of cleaning up and
อืม
getting more tourists coming in from the walking street area. I think we're very fortunate to have
Yeah. Yeah.
many tourists visiting us.
อืม
Our hotel have a mixture of tourists from Europe, from Asia, also from Thailand. And this is a great opportunity for us to showcase our resort here in Pattaya. And yeah, it's been quite a good 3 to 4 months from end of last year until now. Occupancy is being very healthy. I think the retail outlets are doing quite well too. They are quite happy as well, right, Pat?
Yes.
Yeah. So let me leave it to my colleague here to introduce a little bit about food and beverage offers
ครับ
and in Thai. Yeah,
โอเค
please.
ก็อย่างที่ทางคุณเบเนตชางนะครับ General Manager เราได้กล่าวคร่าวๆไว้นะครับว่าตอนนี้ธุรกิจของโรงแรมมันดีขึ้นเยอะนะครับหลังจากที่โควิดเริ่มหายออกไปนะครับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือทางอินเดียหรือว่าของคนไทยเองก็ตามนะครับก็ได้เข้ามาใช้บริการของเรา ก็ พัทยาก็เป็นเมืองที่มาง่ายสะดวกนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในห้าของdestination ที่ทุกคนอยากจะมากันอยู่แล้วนะครับก็ตอนนี้โรงแรมเราอย่างที่คุณเบเนตชางแจ้งเอาไว้คือเรา running อยู่ตอนนี้ 80% นะครับแล้วก็ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นห้องพักหรือว่าอาหาร outlet ต่างๆ restaurant ของโรงแรมก็ดีขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวมาใช้บริการมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่เราอยู่แห่งนี้ตรงนี้นะครับก็จะเรียกว่าบาลีไฮ by the Sea นะครับก็ของเราก็จะเป็นขาย à la carte เปิดทุกวันนะครับริมทะเลได้เห็นวิวบาลีไฮเบย์นะครับแล้วก็ศุกร์เสาร์เราจะมีบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะครับแล้วก็จะมีดนตรีด้วยนะครับก็โดยภาพรวมนะครับ yes
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะต่อใช่ไหม
อาใช่
ค่ะขออีกคำถามหนึ่งค่ะแล้วหลังจากนี้นี่เห็นบอกว่าจะมีโปรโมชั่นมีอะไรเกี่ยวกับห้องพักไหมอะไรอย่างไรบอกได้เลยค่ะ
ครับ ครับก็ตอนนี้ก็ เดือนหน้าของเราเราก็จะมี เราเที่ยวด้วยกันนะครับเฟส5นะครับก็อยากจะเชิญชวน คนไทยนะครับที่อยากจะมาพักผ่อน Pattaya ใกล้ๆตรงนี้นะครับก็ของเราเริ่มต้นถูกมากเลยครับ 40%เนี่ยเราใช้ เหลืออยู่แค่1,800 บาทเน็ตเท่านั้นนะครับห้องพักเริ่มต้นนะครับก็อยากจะเชิญชวน ทุกคนมาเที่ยว Pattaya ตรงนี้ใกล้ Walking Street นะครับที่ Siam Bayshore เราแล้วก็ใกล้กับบาลีไฮ เพียนะครับซึ่งสามารถเดินทางไปเกาะล้านได้ด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยว Pattaya กันเยอะๆนะครับ